เอาละครับ กลับมาพบกับผมนะ Minisory ครับผม ก็โอเค ขอเปิดคลิปกลางเกมเลยแล้วกัน <laughs> พอดีลืมกดอัด โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แปดแล้วนะครับ กับการ solo rank นะครับ มาถึงก็โดนแบบซัดนัวเลยนะ ตอนนี้โดนยำ ยำแบบยำเละเลย ยำปลากระแป๋งเลย คือแรงมาก ฝั่งตรงข้ามตอนนี้แรงมาก โอ้ตึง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 โตเอาเลย
An enemy has been defeated.
ตี
You have been defeated.
ไปทำไมเออ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> เยี่ยม โอ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้ย โดนกินไปสี่แล้ว โอเค เลน บนแตกไปหนึ่งครับ
Enemy double kill.
ทำได้ดีมากแพนด้า
Enemy ultimate.
ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม การเล่นเกมต้องเล่นให้สนุกนะครับ สลับสลับซูก้า โอเค สลับ โอเค โอเค โอเค
Your tower has been destroyed.
Retreat! Advance on the enemy. The lane.
วิ่งเพนเพน
Our tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
เห็นกันปลาลาบเลย
Attack the enemy tower.
Kratos has been defeated.
Attack!
Enemy onslaught.
โอ้โห
Shut down. An enemy has been defeated. You have been defeated.
ฮิวนะน้องๆจังหวะนี้พี่ฮิวโอ้โหพี่แตกแหลกยับเลยโอ้ยเป็นซับที่โง่มากนะเล่นแบบนี้ก็ไม่ดีนะน้องๆนะล้วง
Destroyed a tower.
คือแบบ พี่ไม่ใช่ตัวล้วงนะครับแต่พี่แม่งอยากล้วงนะครับ ล้วงแบบนี้ก็แตกสิครับ ก็นะทีมทีมเราโหดอยู่ตอนนี้ โหดมาก บอกเลย ถ้าพี่เล่นดีๆก็แบบมันก็จะจบง่ายนะ นะครับไม่ได้โม้นะครับ
An enemy has been defeated.
<laughs> ไม่ได้โม้ อยากให้เธอร้องแพนด้าแบกไป โอเคโอเคโอเค เกมนี้คือแบบต้องพึ่งแพนด้าเลย นะ
Enemy has been defeated.
แพนด้าเอ้ยติดพลาสติกอะไรเด้งเลือดแตก
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ยอะไรของผมนี่ ผมตีเลย ไหวเฮ้ยสวย
An enemy has been defeated.
สุดยอดไม่มีส่วนร่วมกับเขาเลย โอเคไปเล่นบนเลย ไอ้ดึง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 ทำไม ดึงทำไมเออจะไปตีจะไปตีได้แพนด้าโอเคดิเซอร์เซอร์เซอร์สเควร์เวเซอร์ เดี๋ยวออกดาบตีแม่งเลยอ่ะ ขอโทษนะน้องๆพี่พูดหยาบคายนะ
Your team has destroyed a
เป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลย ไปแล้วนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
I'm coming to help.
อาทับกิ่งอาทับกิ่ง ดันไปดันไปดันไป แชมชะดันแชมแชมโชโชโช ย้อนไปบนแล้วย้อนไปบนแล้วย้อนไปรูด
Enemy has been defeated.
อืมอืม
An ally has been defeated.
อืม อืมโอ้ เยอะเยอะเยอะสิ่ง อันแน่โยกหลอกโต๊ะ โยกหลอกโต๊ะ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 เอ้ยเข้ามาดิอี เอ้ยเข้าไปดิ นาตยาอะไรนาตยาอะไรนาตยาอ้าอ้า เป็นอะไรกันนะ โอ้โหดูด สวย ดูสวย ดูสวยงาม โอ้โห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 ปอมอย่างเงี้ยดูสวยงาม ยั่ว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  ตามเข้ามาในป้อมเลย เอาแล้ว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 นาตยาแตกไปเออสวยโอ้ผมก็แตก
You have been defeated.
เฮ้ยมันดูดดีวะเอาเรื่องวะ
Enemy? Grack. I'm coming to help.
ยื้อได้แค่นี้วะเพื่อน
Your tower has been destroyed.
เหนื่อย วะ เขาเรียกสเต็ปบุญนะสเต็ปหมุนวน เอาแหละ ตอนนี้ไม่รู้จะมาแจก จะมาแจกหรือจะมาแหล่เอาแล้วเอา เอาเลยเอาเลย
An ally has been defeated.
เอาเลยแตก เลย โอเคแตกหมดแตกหมด สุดยอดบอกเลยจังหวะนี้
Ultimate.
นาคอส
Double kill. An ally has been defeated.
โอ้ล้อ เลี้ยว ล้อเลี้ยว
Rally! Our safeguard has not.
ตีไหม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 
Shut down.
ตีไหม ตีไหมตีไหมตีไหม
You have defeated an enemy.
ตีไหม โอ้โอ้อยู่ไม่ทัน
Enemy double kill.
อยู่ไม่ทัน เออ รีเช็ครีชี รีชีย้อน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 
Enemy bloodbath.
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
An ally has been defeated.
ล้อเลี้ยวทำอะไรของนายเนี่ย
Your tower has been destroyed.
นายอย่าบุกเดี่ยวสิทำไมเราไม่อยู่นะไอ้ไอ้ดูดดูดดูด ดูดอันใดอะ เรามาเร็วนะโค้ด เรามาเร็ว นาโคสนาโคส นาโคส นาโคสเรามาเร็วเรามาเร็วนาโคส โอ้โหโหเฮียโคตรแรงเลยย้อน ย้อนแรงศาสตร์รัสเซีย
Has been destroyed.
แรงเซียรัสศาสตร์แรงศาสตร์รัสเซีย โอ้อันติยัดสู้มัน แรงเซียรัสศาสตร์ แรงศาสตร์รัสเซียแรงเซียรัส อันหมดโอ้ดูดหมดดูดหมดโดดหมดดูดหมดโอ้โหลูด
Ally has been defeated.
โอ้โหดึง ดีจัดวะ
Enemy double kill.
Enemy dominating.
Our tower is under
ทำอะไรก็ดี
Enemy triple kill. Your tower has been destroyed. Shut down.
โอ้สิบหกวิจบแล้ว
Your tower has been destroyed. Ace.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปนะ จริงๆอยากต่ออยู่ว่ะ หัวร้อนมากเลยอะจบเร็วมากเลยนะ สงสัยจะโยนไปโยนมากไปนะ บวกไม่ดีบวกเข้าบวกเข้าจริงๆพี่ต้องอยู่กับ carry ตลอดนะการที่เราเป็น support โอ้ย แรงตกนะครับ โอเคนาคอสนายแน่มาก แจกเยอะไปนะ ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ